เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง
ใครที่กำลังรอจังหวะออกรถใหม่ หรืออยากเริ่มต้นโปรเจกต์ใหญ่ ฟังคลิปนี้ให้จบครับ เพราะวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ คือวันมงคลที่ฟ้าเปิดทางให้คุณสำเร็จ แต่มีสองปีนักษัตรที่ต้องระวังอุบัติเหตุและคดีความแบบไม่คาดฝัน วันนี้ดวงคุณจะเป็นยังไงมาเช็คกันครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาจ๋าถึงตาฉันยัง วันนี้เรามาเจาะลึกดวงชะตาประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำเดือน สอง ปีมะเส็งครับ วันนี้เป็นวันขานธาตุไฟหรือเปี้ยอิ่ง พลังงานค่อนข้างแรงและชัดเจน จะมีเรื่องอะไรโดดเด่นบ้าง ไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นที่เรื่องงานครับ วันนี้งานด้านอสังหาริมทรัพย์ การเกษตร งานก่อสร้าง หรือใครที่รับราชการ ดวงจะพุ่งแรงมากครับ มีโอกาสได้รับข่าวดีหรือความก้าวหน้า แต่ขอเตือนนิดหนึ่งนะครับ เรื่องเอกสารอย่าประมาทเด็ดขาด จุดเล็กๆ อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ ส่วนการเงินถือว่ามั่นคงดีครับ แต่อาจมีเกณฑ์เสียเงินไปกับเรื่องบ้านหรือที่อยู่อาศัย ถือเป็นการจ่ายเพื่อความมั่นคงครับ มาที่ความรักกันบ้างครับ คู่รักวันนี้จะรู้สึกผูกพันกันมากขึ้น แต่ระวังหน่อยนะ อารมณ์อาจจะแปรปรวนเหมือนฝนฟ้าคะนอง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ต้องใจเย็นๆกันนิดนึง ส่วนคนโสด เตรียมตัวลงจากคานได้เลย มีเกณฑ์พบรักในที่ทำงาน หรือเจอคนที่มีโปรไฟล์ดี ฐานะมั่นคงเข้ามาดามใจครับ ก่อนจะไปฟังช่วงเวลาทองและคำเตือนนักษัตร ใครที่ดูอยู่ถึงตรงนี้ พิมพ์สาธุ หรือพิมพ์รับโชคไว้ที่คอมเมนต์หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการเปิดดวงรับพลังงานดีๆ ในวันนี้ และอย่าลืมกด subscribe แจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดดวงรายวันที่แม่นแบบนี้ทุกวันครับ สำหรับใครที่จะทำกิจกรรมสำคัญจดด่วนครับ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือ สิบเอ็ดจุดสองเก้า น ถึง สิบสองจุดสี่ศูนย์ น และอีกช่วงคือ สิบสี่จุดสี่เก้า น ถึง สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ น ครับ ทิศโชคลาภให้มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก และทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ส่วนสีมงคลเสริมดวงวันนี้คือ สีส้ม สีแดง สีชมพู และสีเทาดำครับ ส่วนสีที่ควรเลี่ยงคือ สีขาวและสีเหลืองนะครับ มาถึงช่วงสำคัญครับ วันนี้เป็นวันขานธาตุไฟ จะถูกโฉลกมากกับคนเกิดปีกุล ปีมะเมีย และปีจอครับ แต่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือ คนเกิดปีวอกครับ ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง อย่าประมาทเรื่องความเร็ว และระวังของตกหล่นเสียหาย ส่วนคนเกิดปีมะเสง วันนี้ต้องนิ่งให้มากที่สุด ระวังการถูกหักหลัง หรือปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับความดันหัวใจนะครับ ส่วนคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกเกิดวันนี้ ถ้าเกิดช่วงเช้า วัยเด็กอาจจะต้องสู้หน่อย แต่จะตั้งตัวได้เร็วครับ เหมาะกับงานสายลุยอย่างทหารตำรวจ ถ้าเกิดช่วงกลางวันจะรักครอบครัวและเก่งเรื่องการบริหารอสังหา และถ้าเกิดช่วงเย็นถึงดึก บอกเลยว่าคนนี้คือที่พึ่งของตระกูลครับ เป็นลูกที่ผู้ใหญ่รักและสนับสนุนสุดๆ และนี่คือคำพยากรณ์ทั้งหมดของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท และได้รับข่าวดีกันทั่วหน้านะครับ ใครอยากให้เช็คดวงเรื่องไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เทวดาดา ถึงตาฉันยัง